เอามาเนี่ยคราวนี้มาถึง นะ มีผู้ถามมาบอกว่าความฝันนี่คืออะไรครับ และทำไมคนถึงต้องฝัน อันนี้ก็เลยไปเปิดดูใน Google แล้วก็ดูคำนิยามของสากลทั่วไปเขา ก็บอกความฝันคือภาวะอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่เราหลับโดยสมองจะฉายภาพ สิ่งต่างๆที่มีอยู่จริงและไม่มีอยู่จริงขึ้นมาคนเราไม่สามารถคาดเดาความฝันของตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือการบังคับให้ตัวเองฝันหรือไม่ฝัน และแม้นักวิทยาศาสตร์จะพยายามศึกษาเกี่ยวกับความฝันมากเท่าไหร่แต่ก็ยัง หาข้อสรุปไม่ได้ <laughs> ศึกษากันมานานแล้ว <laughs> อันนี้กำลังมาเรื่องหนึ่งแล้วว่ามันมี คำนิยามก็คือบทร้อยกรในพระพุทธศาสนาที่เขาพูดกันทั่วไปบอกว่ากามทั้งหลายเหมือนความฝัน รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส เหมือนของหลอกลวงทำให้บ้าให้บ่นเพ้อมุนีไม่ละกามย่อมเข้าถึงนรก นะความจริงนะความฝันเนี่ยนะ ถ้าอยากจะให้ข้าพเจ้า อธิบายแล้วก็มันมีก็ฝันทั้งหลับฝันทั้งตื่น <laughs> ตื่นก็ฝันได้ คนเราถ้าไม่ควบคุมอารมณ์จิตฝันแบบมีสติบางฝันแบบไม่มีสติบางไม่ควบคุมตัวเอง เราก็อาจจะนึกอะไรเพลินๆในขณะตื่นนึกไปเรื่อยๆตามอารมณ์ไปเรื่อยๆนี่ก็เรียกว่าฝัน นะฝันขณะตื่นเลย หรือเราคิดว่าฝันว่าอยากจะเป็นไอ้นนอยากจะเป็นไอ้นี่แล้วพยายามทำตามความฝันอยากจะเป็นดาวอยากจะเป็นนักร้องนักแสดงอะไรขึ้นมาหรืออยากจะเรียนให้จบอยากจะไปอเมริกาเนี่ยมันต้องฝันก่อน <laughs> นี่ฝันขณะตื่นแล้วก็พยายามมีสติเดินไปตามฝันใช้ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเข้าไปใช้อิทธิบาทสี่เข้าไปเพื่อเดินตามความฝันอันนี้เป็น คำนิยามของคนทั่วไป นะแบบกายมนุษย์ อันนี้เราจะมาดูแบบฝันฝันแบบที่เขาให้คำจำกัดความว่าเป็นภาวะอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นขณะที่เราหลับ คราวนี้เรามาเข้าหลักของการพุทธศาสนาแล้วนะความฝันเนี่ยมันเกิดขึ้นในขณะที่เราหลับ มันเกิดขึ้นยังไง มันเกิดขึ้นเนี่ยธาตุวิปริตมันมีอยู่4อย่างนี่ครับที่เขาจำแนกธาตุวิปริตคือร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยสบายอะไรอย่างนี้กินอาหารผิดสำแดงมัน ทำให้เกิดวิปริต จิตอาวรณ์ นะคล้ายๆว่าเมื่อตอนกลางวันหรือตอน ที่มีสติดีๆเราคิดนึกทำโน่นดูนี่นะแล้วเราสวนเสหาหลงไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ นะออกไป นะแล้วก็เราขมักเขม้นในเรื่องราวเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะจนกระทั่งเวลานอนปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าจิตมันยังมีความกังวลอยู่มีความอาวรณ์มันก็เก็บมาฝัน กระเทพสังหรณ์เนี่ยถ้าเราเข้าไปสู่ส่วนแล้วถ้าเราหลับไปแล้วก็จิตของเราเริ่มปล่อยวางจากการยึดสภาพภายนอกแล้วเข้าไปสู่ นะส่วนของความหลับแล้วเนี่ย นะมันก็ยังไปเหนอะหนะอยู่เกี่ยวกับเวทนา สัญญาสังขารสิ่งที่เป็นเจตสิกอยู่ที่มัน สัญญาก็เรียกว่าสัญญาเจตสิกที่มันสั่งสม นะหมักหมมเอาไว้ ในจิตของในใจของเรา นะจิตมันก็เข้าไปสัมพันธ์กับส่วนนั้น นี่ก็เรียกว่า มันก็มีทั้ง มีสติไม่มีสติมันแม่นตรงบ้างแม่นไม่แม่นตรงบ้างก็เรียกว่าเทพสังหรณ์ มีทั้งจริงไม่จริง แล้วก็พวกบุญบันดาลนี่จิตใจต้องแจ่มใสพวกนี้สร้าง คล้ายๆว่าเหมือนกับพวกที่ได้เจริญสติสมาธิมีสมาธิควบคุมจิตตัวเองได้ นะสามารถที่จะปฏิบัติธรรมเข้าสู่ภวังคจิตได้ จิตใจสะอาดผ่องใส และสร้างกุศลผลบุญมามากๆอย่างเช่น พระนาง อะไรนะ สิริมหามายาที่เป็นแม่ของ เจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะ มาลงสู่พระกันเนี่ย ก็แม่ก็ฝันถึง ช้างเผือกอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ บุญบันดาลอันนี้ มักจะเป็นจริงเต็มที่แต่เทพสังหรณ์นี่มีจริงบ้างไม่จริงบ้าง นะถ้าจิตอาวรณ์นี่มันเป็นความฝันลมๆแรงๆแต่ถ้าเทพไอ้ธาตุวิปริตนี่เชื่อถือไม่ได้เลย นี่คือความฝัน นะมันเกิดจากสภาพเหตุการณ์นี้ที่จำแนกให้ฟังอย่างนี้ธาตุวิปริตจิตอาวรณ์เทพสังหรณ์บุญบันดาล นะไอ้บุญบันดาลนี่มันจะฝันค่อนแจ้ง นะจิตใจนี่มันพักผ่อนนะมันได้สงบแล้วมันสะอาดแล้วพอมันจะตื่นขึ้นมามันก็รับอารมณ์ถ้าเรา นะเข้าสมาธิซะหน่อยนะก่อนสว่างถ้าคนเป็นนักปฏิบัติเนี่ย แล้วก็พักผ่อนอีกนิดนึงเวลาฝันไปมันมักจะจริงมักจะตรง อันนี้นะตามที่บรรดาครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ทั้งหลายท่านให้คำนิยามมาแนะนำมาเล่าประสบการณ์กันมานะแต่สำหรับข้าพเจ้าแล้วความฝันนี่เป็นได้ทั้งหลับทั้งตื่น นะไอการฝันนี่มันจะเป็นมันมีทั้งคล้ายๆว่า บางคนก็ฝันคืนละเรื่องหรือนั้นหรือว่าคืนหลายๆเรื่อง 4-5 เรื่อง 10 เรื่องก็แล้วแต่ วิบาก หรือสิ่งที่ผสมที่มันสั่งสมอยู่ในคนที่มีปัญญามากๆหน่อย มีความถี่ในทางปัญญาเห็นความเกิดดับมากๆหน่อยรับเรื่องหลายๆเรื่องหน่อยมันก็ฝันหลายเรื่อง มันมีทั้งธาตุวิปริตจิตอาวรณ์ <laughs> ถ้าคนที่ว่าไม่ค่อยมีจิตนิสัยฟุ้งซ่านมีจิตใจที่สงบ นะอยู่เสมออย่างเงี้ย นะก็อาจจะฝันน้อยหรืออาจจะนานๆทีจะฝันทีบางคนบอก 40-50 ปีเพิ่งจะมาฝัน หรือ20 ปีฝันทีนึง ความจริงแล้วการที่เราเห็นจิตที่มันสงบอยู่นะก็เป็นความฝันชนิดหนึ่งเหมือนกัน นะ มันเป็นการปรุงแต่งนะความฝันนี่มันเกิดเป็นลักษณะของเจตสิกจิตของเราที่มันตกภวังค์ไปแล้วเนี่ยเวลามันไม่รับเรื่องทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเนี่ยมันแจ่มใสอยู่เนี่ยพอมันรับ ขึ้นมารับอารมณ์เขาเรียกว่าวิถีจิต ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ในส่วนของหยาบก็ดีหรือส่วนละเอียดก็ดีส่วนที่เป็น เจตสิกก็ดี เพราะว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยใจเนี่ยก็มันเป็นส่วนประกอบของเจตสิกกับ